ครับสวัสดีครับผมพบเสียงหลังอีกเช่นเคยอีกแล้วนะผมวันนี้จะมาเล่นเกม การชนไก่กันอีกแล้วผม <laughs> ไม่เคยหลับครับผมเกมเกมชนไก่เนี่ย ใส่ยับครับผมเอาอันนี้เอามาที่พันสี่นะ เราไปดูห้องระดับ ธรรมดาแล้วกันนะห้องหนึ่งละ โอ้โหมาแล้วผมมาแบบนี้ก็ต่อรองแบบนี้ แบบนี้ต้องน้ำเงินชัวร์ครับผมใส่ไปสองร้อยแล้วกันเอาสี่ร้อยเลย ดูกราฟแล้วก็ดูตัวรองครับผมตัวตัวที่มันสู้กันนะดูกราฟกับตัวที่มันสู้กัน โดนเปิดก่อนนะสวนคืนนะสวนคืนสวนกันสวนมันลูกพ่อสวนมัน เอามันอีกรอบหนึ่งลูกพ่ออีกรอบเดียวลูกพ่ออุ้ยไม่เป็นไรฮะ โดนไปสี่ร้อยเนาะเนาะครับผมดอกแรก <laughs> มาตาต่อไปลองดูว่ามีอะไรฮะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้ยไก่ทองกับไก่ทองนะ แบบนี้ก็ใส่พี่น้ำเงินละกันเนาะหนึ่งร้อยบาท น้ำเงินหนึ่งร้อยบาท น้ำเงินหนึ่งร้อยบาท <laughs> มาดูว่าจะเป็นยังไง ไฟครับผมเปิดเขาก่อนเปิดเขาก่อนสวนคืนนับโดนสวนสองทีสามทีสวนมันคืนลูกพ่อสวนมันคืนอีกรอบหนึ่งเอ้ยเอาเรื่องครับผม เยี่ยม เยี่ยมมาก <laughs> ได้มาร้อยแปดสิบบาทนะ มาดูกันต่อจะเป็นยังไงครับผม ไอไก่บ้านมาหน่อยสิโอ้โหไก่บ้านกับไก่บ้านนะ ก็ต้องน้ำเงินอยู่แล้วผมหนึ่งร้อยบาทนะ ดูจากตารางนะเราดูจากตารางเท่านั้น อัตราชนะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับผมดูตารางดีกว่าเนาะ ไปลูกพ่อเอ้ยลูกพ่อโดนเปิดก่อนส่วนมันสองรอบสามรอบ อ้าวโดนสวนขึ้นสวนขึ้นสวนมาลูกพ่อเอามันอีกรอบเลยลูกพ่ออีกรอบเดียวลูกพ่อโอ้โห ลูกพ่อสู้ไม่ไหวครับผม <laughs> เอ็นดูครับผม ไปอีกรอบสองรอบแล้วกันเนาะ อีกรอบสองรอบแล้วกันเนาะ อุ้ย มาใส่ไก่บ้านที่สองร้อย แปดสิบบาทแล้วกันเนาะ หนึ่งสองสามโอเคครับสองร้อยแปดสิบบาทนะ มามันจะเป็นยังไงฮะมันจะเป็นยังไงไฟครับผมโดนเปิดก่อนสวนคือสองรอบโดนสวนสวนสองรอบโดนสวนสวนมันอีกรอบหนึ่งลูกพ่อเออมันต้องอย่างงี้สิลูกพ่อ เยี่ยมครับผม มีตัวคูณไหมน่ะผมไม่มีตัวคูณนะแต่ก็ได้มาเยอะอยู่นะผม ขอบคุณหลายๆครับผม ไปกันต่อ เออเออเออเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้โหไก่ตัวเดิมเลยนะผม ตัวเดิมแบบนี้ต้องไปที่ นี่ครับผม ไปที่น้ำเงินฮะ อุ้ยเกินเกินงบ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมใส่ไปสามร้อยบาทนะ มาดูกันถ้าจะเป็นยังไงเออเอ้ยโดนถีบเอ้ยโอ้ยใส่มันคืนลูกพ่อใส่มันใส่มันลูกพ่อเอ้ยอีกรอบหนึ่งโอ้โหโดน <laughs> ไอแดงไหลเชี่ยวเฉยเลยนะผม แดงไหลเชี่ยวเฉยเลยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อ ขอไก่ทองกับไก่บ้านหน่อยสิ จะได้ลงเต็มแม็ก หมดก็หมดได้ก็ได้อะโอ้โห มา มั่นใจในนี่แหละ ใส่ไปเลย หมดตัวครับผม <laughs> ไอแดงหมดตัวครับ มาฮะ มาลุ้นกัน <laughs> โคตรลุ้นเลยนะ ใส่หมดตัวแบบเนี้ย เจ๊งก็คือเจ๊งฮะ เปิดเขาก่อนครับ เปิดเขาก่อน เปิดเขาอีก เปิดเขาอีกรอบหนึ่งลูกพ่อ เออ ไม่ได้ดิ้นนะเป็นไงล่ะ <laughs> ขอบคุณครับ มีตัวคูณไหมโอ้โห ไม่มีตัวคูณนะ น่าเสียดายนะ ถ้าไม่ตัวคูณนะ โอ้โห สามสี่พันบอกเลยครับผม โอ้ย ประมาณห้าพันนะ ถ้ามีตัวคูณอ่ะ โอ้ เสียดายไม่มีตัวคูณอ่ะ โอ้โห ตัวเดิมใหม่แล้วผม ตัวเดิมมางั้นใส่ไปเก้าร้อยแล้วกันนะ ใส่ไปเก้าร้อย แล้วก็เศษที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับผม เก้าร้อยสี่สิบบาท ตัวเดิมเลยฮะ ใส่มาลูกพ่อ อุ้ยโดนเปิดก่อนฮะ ลูกพ่อเอามัน ลูกพ่อเอามัน เอามันลูกพ่อ เอามันลูกพ่อ เอามันอีกรอบลูกพ่อ อีกรอบหนึ่ง ลูกพ่อเอามันอีกรอบหนึ่ง เออ สุดยอดลูกพ่อ ตัวคูณมีไหมรอบนี้ไม่มีตัวคูณอีกแล้วผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ยได้กำไรนะวันนี้ กำไรยับยับครับผม <laughs> ไหนไหนไหน โอ้โห เป็นไก่อย่างงี้อีกแล้ว เอาไงดีเนี่ย พักดีกว่านะผม โอ้ย พอแล้วผมได้กำไรมาเยอะแล้ว เอามาแค่พันสี่นะ ได้บวกมาสี่พันแปดนะผม โอ้โห ขอบคุณหลายๆนะ เกมไก่ชนใครอยากลองเล่นก็แอดมาที่ แซด ดับเบิลยู เอ็น เก้า ได้เลยนะผม รองรับทั้ง True Money Wallet และธนาคารนะ เปิดยุทธเพียงขั้นต่ำสิบบาทครับผม เออ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ กราบสวัสดีครับผม